สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ทุกท่านวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยค่ะพี่น้องค่ะวัน พฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจอเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบก็ ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ ยี่สิบ ก่อนว่าเข้าหรือหลุด ว่า เอฟ ซี จะตามต่อหรือไม่เนาะค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบ นะคะใจให้เด่นรอบเช้า สี่ และ หก เด่นรอบบ่าย เอ่อ ศูนย์และแปดนะคะทุกคน ให้เด่นสี่และหกมาแปด หก ห้า เจ็ด เจ็ดนะคะพี่น้องลดแต้มเดียวนะคะทุกคนเหมือนเมื่อวานนี้เลยนะคะเมื่อวานนี้เด่นห้ากับหนึ่งมาหนึ่งสี่สี่หนึ่งวันนี้มาหกห้าห้าหกพี่น้องเด่นมาหกคู่หกห้าใจบ่ได้จับให้นะคะทุกคน วันที่รอบบ่ายนะคะให้ศูนย์และแปด มาสองเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดนะคะทุกคนขามาทั้งศูนย์และแปดเลยเข้าคู่แปดเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะเลขเด่นประจำวันวันนี้สี่กับเก้า หลุดหมดนะคะทุกคนสำหรับฮั่งเส็ง วี ไอ พี เนาะค่ะ เอาเข้าไปรุ่นต่อพี่น้องวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะถ้าชอบก็ขอให้โชคดีค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่เก้าและสี่เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะเก้าห้า เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหก สี่นะคะสี่เก้า สี่ห้า สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เจ็ด สี่หกค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เก้าและห้าค่ะ เก้าค่ะทุกคนค่ะ เก้าเก้า เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าแปด เก้าเจ็ด ห้าค่ะทุกคนห้าเก้า ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าแปด ห้าเจ็ดนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ เก้าสี่เก้าห้าวันนี้ ลดแต้มเดียวก็ว่าได้นะคะทุกคนเก้าเบิ้ลนะคะทุกคนค่ะสี่กับห้าลดแต้มเดียวนะคะทุกคน ใครชอบเบิ้ลเก้าเก้าก็ตามได้วันนี้มาทะแม่งทะแม่งนะคะตัวตัวเลขนะคะทุกคนสิมาหรือสิเขาสิบลุดกับบลูนะคะทุกคนค่ะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะเก้าสี่เก้าห้า เก้าห้าเก้าเก้าสี่เก้าสี่ห้าเก้ากับห้าเป็นเก้าเก้าเก้าสี่ ห้าเก้าห้าสี่นะคะทุกคนนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมนะคะทุกคนเหลือสี่คู่นะคะ เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่ห้ากับศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้าค่ะ ห้ากับศูนย์นี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและสี่เด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็นเก้าห้าเก้าศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นเก้าห้าห้าเก้าสี่ค่ะสี่ห้าสี่ศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นสี่ห้าห้าสี่ เก้ากับห้ารอบบ่ายและห้ากับศูนย์เป็นเก้าห้าห้าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าติดคู่ตัวเด่นห้าเก้าเก้าห้านะคะทุกท่าน ห้าค่ะห้าห้าห้าศูนย์ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน เป็นจังใดแน่เนาะพี่น้องเนาะมีคู่ใดมักบ่เนาะค่ะเนาะมักก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มัก ก็ให้ผ่านคือเก่านั่นล่ะพี่น้องสถิติกะมีเข้ามีหลุดทุกมื้อเนาะจ้า ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆกันสุขุสุขคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ